กินข้าวบ้านเจ้าของ บอกกล้ากินปลาบ้านเจ้าของ เพราะว่าเมืองทองเขาปล่อยของเอาไว้ ปลาคอปลาเค็งปลาซิวปลาน้อยปลาใหญ่ติดแหติดมองติดไส้บอกกล้ากินปลาบ้านเจ้าของ บอกกล้ากินน้ำบ้านเจ้าของ
บรรยากาศการเสวนารอบกองไฟ หัวข้อเส้นทางต่อไปสู่การฟื้นฟูเหมืองแร่เมืองเลย ของกลุ่มคนรักบ้านเกิด หก หมู่บ้านในจังหวัดเลย ที่ร่วมต่อสู้คัดค้านเหมืองแร่ทองคำ เต็มไปด้วยความอบอุ่น การพูดคุยเพื่อให้กำลังใจกันและกัน รวมทั้งถอดบทเรียนการต่อสู้ตลอด สิบห้า ปี ที่แม้จะมีคำสั่งปิดเหมืองและให้ฟื้นฟู แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าแนวทางการฟื้นฟูเหมืองหลังจากนี้จะนำไปสู่การแก้ปัญหาจริงหรือไม่
จำเป็นอย่างมากที่จะต้อง
ล่าสุดชาวบ้านเข้าร่วมประชุมกับทางจังหวัด เพื่อผลักดันให้พวกเขามีส่วนร่วมจัดทำแผนฟื้นฟูเหมืองอย่างแท้จริง
ต้องเอาตามกฎหมาย แต่ถ้ากฎหมายกับความจริงมันไม่สอดคล้องกัน มันก็เดินหน้าไม่ได้ค่ะ อยากให้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าที่พวกคุณทำตามกฎหมายมานะมันแก้ไขปัญหาได้ไหม อย่างคิตตี้เนี่ย นะคะ เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าชุมชนเรารู้นะคะว่าเราเป็นประชาชนในพื้นที่ เราไม่อยากให้เป็นเหมือนเขา อยากพัฒนาค่ะ ชุมชนอยากพัฒนา อยากให้กพลคิดก้าวข้ามไปค่ะ ในกรอบของกฎหมาย แต่ถ้ามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ คุณจะยึดมันทำไม แก้มันเลยค่ะกฎหมายน่ะ
ภาพชาวบ้านยืนเข้าแถวส่งรถขนสินแร่ออกจากเหมืองแร่ทองคำจังหวัดเลย ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและการปิดฉากการต่อสู้คัดค้านเหมืองแร่ของชาวบ้านมาตลอด สิบห้า ปี แต่สิ่งสำคัญคือบทบาทที่ชาวบ้านตรวจสอบ และพบว่าน้ำหนักแร่ที่ขนย้ายเกินกว่าที่มีการประเมินถึงยี่สิบตัน
ของการขนแร่ในรอบ แรกนะครับ นี่เป็นการ ประมูลทรัพย์สินในรอบแรกเท่านั้นนะครับ
เรื่องที่ทรัพย์สินที่เหมืองที่พ่อค้าไปซื้อแล้วมันเกินมานะคะ ชุมชนเราพยายาม ดูนะคะ พยายามให้เขาชั่งน้ำหนัก เกินมา ยี่สิบ ตัน ใครได้คะเมื่อวาน รัฐได้ เจ็ดหมื่น ถ้าชุมชนเราไม่เข้มงวดไม่ดูแลนะ รัฐจะได้ไหม มันก็คงผ่านไปนะคะ อันนี้เราทำให้ภาครัฐด้วยซ้ำ นี่คือชุมชนที่เรามีความจริงใจที่อยากแก้ไขปัญหาให้มันถูกจุดนะคะไม่ใช่เอาเงินมาละลายแล้วมามาโอดควันกันทีหลังว่าแก้ไม่ตรงจุด เราไม่อยากเป็นแบบนั้นนะคะ ที่นาหนองลงของเรา
<laughs> ภาพมุมสูงเผยให้เห็นสภาพเหมืองแร่ทองคำที่กลุ่มคนรักบ้านเกิดมีความหวังว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำแห่งนี้ พวกเขาเสนอให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร รับหลักการที่ว่าการแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมบริเวณในและรอบเหมืองแร่ทองคำ ต้องมีรายชื่อตัวแทนชาวบ้านในสัดส่วนครึ่งหนึ่งของจำนวนคณะทำงานทั้งหมด และเพิ่มบทบาทคณะทำงานไม่ใช่แค่พิจารณาแผนแต่ต้องสร้างการมีส่วนร่วมและบูรณาการทำงานของทุกฝ่าย รวมทั้งให้ชาวบ้านได้เสนอแผนฟื้นฟูที่จัดทำขึ้นเองหลังก่อนหน้านี้พวกเขามองว่าแผนของกพรเน้นแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางเทคนิคแต่ยังขาดมิติการแก้ปัญหาที่สัมพันธ์กับสังคมและวิถีชีวิตของคนในชุมชน